ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 นางสาวอินทิรา เพชรภู่ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวอินทิรา เพชรภู่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เกิดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 ภูมิลำเนาจากตำบลวัดขวาง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร บรรจุข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านสีทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนโพธิธรรมสุวัฒน์ จบระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ โปรแกรมวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร การมาปฏิบัติหน้าที่ราชการตั้งแต่ 25 ตุลาคม 2567 ถึง 25 ตุลาคม 2568 ลากิจ 1 ครั้ง ปฏิบัติการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านสีทอง ในปีการศึกษา 2568 จำนวน 29 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนวิชาต้านทุจริตชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูเวรประจำวันพุธ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการโรงเรียนสุจริต ชุมนุมขนมหวานอาหารไทย รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน ข้อ 1 วินัยและการรักษาวินัย 1.1 การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน 1.2 การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น 1.3 การมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพกฎ และยึดปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ 1.4 การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ 1.5 การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอย่างถูกต้อง 1.6 การปฏิบัติตนตามกฎหมาย รักษาวินัยที่เป็นข้อห้าม ข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ข้อ 2 คุณธรรมจริยธรรม 2.1 การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เสริมสร้างคุณงามความดีด้วยจิตสำนึกที่ดี มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ 2.2 การเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ 2.3 การเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของท้องถิ่นหรือชุมชน 2.4 การเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ 2.5 การมีจิตบริการและจิตสาธารณะให้แก่นักเรียน เพื่อนร่วมวิชาชีพ ผู้ปกครอง ชุมชน สังคมด้วยความเต็มใจ 2.6 การต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม ข้อ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่องตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู 3.2 การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตาม ความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน 3.3 การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง เป็นครูที่ดี กระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางตรงและทางอ้อม 3.4 การมุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน 3.5 การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ 3.6 รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการแก่ผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค 3.7 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน 3.8 การไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของนักเรียน 3.9 การทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน 3.10 การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชนในด้านใดด้านหนึ่ง 3.11 การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ข้อ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4.1 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4.2 มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน 4.3 มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น 4.4 มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง 4.5 เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตน ข้อ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู 5.1 การเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ 5.2 ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้เรียน 5.3 การสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน เพื่อให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดี 5.4 การรู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ 5.5 การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา คอยเป็นกำลังใจ ให้คำปรึกษาปัญหา 5.6 การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน 5.7 การทุ่มเท เสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน อุทิศเวลาในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ 6.1 การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ ด้วยความศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ 6.2 การมุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ 6.3 ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ และองค์กรวิชาชีพ 6.4 การปกป้อง ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ 6.5 การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน 1.1 การนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.4 การเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ 1.5 การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย 1.6 คุณภาพของผู้เรียน ได้แก่ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน 2. คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน 2.2 การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน 2.3 การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง 3.1 การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม 3.2 การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมวิชาชีพ ผู้ปกครอง และชุมชน 4. การทำงานเป็นทีม 4.1 หลักการทำงานเป็นทีม ด้วยความร่วมมือ ร่วมใจของทุกฝ่าย ในการบรรลุเป้าหมายร่วมกัน 4.2 การพัฒนาทีมงาน สร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน สหวิทยาเขต และเครือข่ายทางการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรจัดขึ้น 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา 5.1 มีความรู้ ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ งบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี 6.1 สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานและพัฒนาครูอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2